สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับ ของพระเจ้าครับวันนี้มีโอกาสได้มาแบ่งปันพระคำของพระเจ้า ขอกล่าวคำว่าชาโลมครับ ขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องตลอดไปเป็นนิจครับ พระธรรมของพระเจ้าในวันนี้อยู่ในสุภาษิตบทที่ 15 ข้อที่ 11 ครับ กล่าวไว้ว่า แม้แดนมรณาและแดนพินาศก็ประจักษ์แจ้งต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า จิตใจมนุษย์จะยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พี่น้องที่รักครับ แดนคนตายหรือว่าแดนมรณา หรือว่าที่เราเรียกกันว่านรกครับ ในภาษาฮิบรูเนี่ยจะใช้คำว่าชิโอครับ ดาวิดได้คร่ำครวญครับต่อพระเจ้าเพื่อขอให้จัดการครับกับเหล่าศัตรูที่โหดร้ายของเขาครับ ซึ่งปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 55 ข้อที่ 15 ครับ กล่าวไว้ว่า ขอให้ความตายมาหาเขาเหล่านั้น ให้เขาลงไปยังแดนคนตายทั้งเป็น เพราะบรรดาความชั่วอยู่ในที่พำนักของเขาในท่ามกลางเขา พี่น้องครับเราเห็นว่า นรก หรือว่าแดนมรณาเนี่ย เราเห็นว่าหลายๆศาสนาหรือว่าหลายๆความเชื่อนะครับ ก็มีอยู่ตลอดแม้เป็นศาสนาพุทธเอง รูปแบบก็แตกต่าง กันไปนะครับกับศาสนาคริสต์หรือว่าศาสนาอื่นนะครับ เช่นมีเรื่องกระทะทองแดงใช่ไหมครับ แล้วก็มีเรื่องการ ปีนต้นงิ้วนะครับต่างๆเองเราก็เห็นแบบโอ้มีหลายอย่างมากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับพี่น้องที่รักครับ คนยิวมีความเข้าใจว่าแดนคนตายหรือว่านรกนั้นนะครับ อยู่ใต้พื้นแผ่นดิน และมีประตู ที่จะผ่านเข้าไปได้ครับ เป็นสถานที่อันมืดมน เมื่อมนุษย์ตายแล้วดวงวิญญาณจะลงไปสู่ที่นั่น และจะได้รับการพิพากษาตามความผิดบาปของตนครับ พระคัมภีร์บอกชัดเจนครับ ว่าแม้ในสถานการณ์ที่น่ากลัวและทุกข์ทรมานอย่างนั้น พระเจ้าก็ยังทอดพระเนตรเห็น ดังที่โยบกล่าวว่า แดนมรณาเปลือยเปล่าต่อหน้าพระเจ้า แดนพินาศไร้สิ่งปกปิด มนุษย์ครับอาจจะหลบหนีต่อหน้าผู้คน หลบอยู่อย่างเงียบครับในเซฟเฮาส์ หรือบางคนทำผิดกฎหมายครับหนีออกจากนอกประเทศ มีการคดโกงมีการคอร์รัปชัน เพื่อที่จะ ไปยังที่ปลอดภัยเพื่อที่ให้ ตำรวจ ไม่สามารถที่จะไปจับพวกเขาได้ แต่ในขณะเดียวกันครับในแง่ของฝ่ายวิญญาณเองผู้เขียนสดุดีครับบอกว่าความจริงแล้วเนี่ย นะครับไม่มีมนุษย์คนไหนนะครับที่จะหนีพ้นจากพระพักตร์ของพระเจ้าได้เลยครับ ไม่ว่าท่านจะติดปีกหนีจะหนีไปกับเครื่องบินหรือว่าจะออกไปกับยานอวกาศไม่มีทางเป็นไปได้ครับสดุดีบทที่139ข้อที่8กล่าวว่าหากข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์พระองค์ประทับอยู่ที่นั่นหาก พระองค์ นอนลงในแดนมรณาพระองค์ก็ประทับที่นั่น พี่น้องครับ ในโลกนี้เราอาจจะหลบหนีหลายสิ่งหลายอย่างได้ แค่ทางด้านจิตวิญญาณของเราครับ จะหนีบึงไฟนรกก็ไม่ได้เลยครับทุกคนต้องพบกับความตายและความพินาศแต่มีทางหนึ่งครับ ยอห์นบทที่3ข้อที่16บอกเขาดีว่าพระเจ้าเนี่ยรักมนุษย์ครับจึงทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์ครับผู้ที่วางใจเชื่อในพระเยซูนั้นจะไม่ต้องพินาศกับบึงไฟนรกครับแต่จะมีชีวิตนิรันดร์อยู่ในสวรรค์ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักครับจงเชื่อวางใจในพระเยซูท่านจะรอดพ้นจากความตายครั้งที่2อย่างแน่นอน ยิ่งสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะวางใจอะไรได้เลยครับ เราอาจจะตายพรุ่งนี้ก็ได้เราอาจจะติดเชื้อเมื่อไหร่ก็ได้แต่สิ่งสำคัญครับ ให้เราตระหนักและรู้อยู่เสมอว่าเราคือลูกของพระเจ้าและให้เราดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นนะครับ ในพระเจ้ายึดมั่นในความเชื่อของเรานะครับแล้วก็ให้เราคิดอยู่เสมอว่าเราดำเนินชีวิตเพื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาเลยครับเราอธิษฐานด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงใหญ่ยิ่งสูงสุดโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นรู้ตัวและรู้อยู่เสมอว่าพระเยซูคริสต์คือพระผู้ช่วยให้รอดของเราทั้งหลาย โปรดเสริมกำลังให้เราที่จะผ่านพ้นสถานการณ์โควิดไปได้ เชื่อและวางใจในพระองค์ที่จะทรงช่วยเราและจะทรงนำเราด้วยจึงขอมอบพี่น้องไว้กับพระองค์ขอบพระคุณในความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณครับ